อ่ะ ผมมาถึงแล้วครับ น้ำตกแซปองไล สวยมากครับ ใหญ่มาก โอ้อลังการมากครับ ลองมาสักครั้งครับ สุดยอดเลย แต่เข้ามาโคตรไกลครับหกสิบเจ็ดสิบโลครับจากถนนใหญ่ครับ ทางก็ เป็นแบบ ป่าแล้วก็ เปลี่ยวๆเหมือนกันนะครับ ใครใจถึงก็มาครับผม
จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราจบกันตรงนี้นะครับ เป็นสามแยกตรงปากซองนะครับ แล้วก็ป้ายที่จะไปน้ำตกเซพะเซปงไลนะครับ ที่เป็นป้ายสีน้ำเงินนะครับ สังเกตป้ายนี้ไว้ให้ดีนะครับ ซ้ายมือเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องดูป้ายสีน้ำเงินนี้ครับ ตลอดทางนะครับ มันจะแอบซ่อนอยู่ <laughs> ตามพงหญ้านะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ถนนของลาวนะครับ เอ่อ พอเลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่เนี่ย ลักษณะถนนนะจะเป็นลูกรัง ที่ไม่ค่อยดีซะส่วนใหญ่เกือบ เกือบทุกเส้นเลยนะครับ แม้แต่ เส้นที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็นลูกรังมีหลุมมีบ่อนะครับ ใครจะมาเที่ยวลาวผมว่ารถ กระบะ น่าจะดีกว่ารถเก๋งนะครับ น่าจะไปง่ายกว่าไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเที่ยวในตัวเมืองก็ รถเก๋งก็มาได้นะครับ แต่ถ้าจะมาเส้น น้ำตกที่ผมจะไป เซพะเซปองไลเนี่ยควรเป็นสี่คูณสี่นะครับ เพราะว่า เอ่อฝนมันตกแล้วก็ทางมันลื่นมันเละนะครับ ทางไม่ดีเอามากๆเลยครับ หลุมเยอะมากเป็นบ่อ ต้องค่อยๆไปครับ ทางที่เราจะเข้าไปตรงถึงน้ำตกเนี่ย ก็ระยะไกลเลยครับ ประมาณ หกสิบกิโลนะครับ แล้วเข้าไปเนี่ย เอ่อ ผม สัญญาณมือถืออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ ไปไม่ถึงด้วยนะครับ คือต้องดูป้ายสังเกตป้ายตลอดทางเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วที่ที่ที่ลาวนี่สัญญาณมือถือมันครอบคลุมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมไปเข้ามาจาก ถนนใหญ่ไม่ไม่ไกลมากก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ มาถึงตรงแยกนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ตามป้ายไปเลยครับ เซพะเซปองไลนะครับ ระยะทางจากตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบห้า กิโลนะครับ ซึ่งเราก็ทำเวลาไม่ค่อยได้นะครับ วิ่งได้แค่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ตามทางก็จะมีวัวมีแพะออกมาเรื่อยๆครับ ให้ให้ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็มาถึงสะพานจุดที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะสิ้นสุดถนน เอ่อ ลาดยางแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ครึ่งทางของน้ำตกเซพะนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงสะพาน ที่ ไทยกับลาวสร้างร่วมกันนะครับ ตอนน้ำท่วม เอ่อที่เขื่อนอัตตปือครับแตกครับปีสองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวเราไปต่อครับ
เส้นทางหลังจากข้ามสะพานมาก็จะเป็น เอ่อ ทางดินล้วนๆเลยครับ ดินผสมลูกรังมากครับ ถ้าเป็นตรงไหนเป็นดินอย่างเดียวก็จะลื่นมากครับ แต่ดีว่าตรงนี้มันหมาดๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่อยากให้ฝนตกนะครับ ผมมาคันเดียวนะครับ มันจะลำบากครับ เส้นทางน้ำตกอันนี้ครับ จริงๆแล้วผมอะอยากมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ แต่ว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้มาเลยครับ หยุดไป สองสาม ปีนะครับ อ่ะครับ ตรงนี้เราก็ใกล้มาถึงจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่รถจะมาติดลมหรือว่าคณะคาราวาน หรือคนที่มาเที่ยวนะครับ แต่ว่าพวกคณะคาราวานเขาจะมีรถเซอร์วิส มีวินมีอะไรก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่เรามาคันเดียวเราก็ ต้อง safe safe เลยครับ เห็นว่าบางทีจะมีรถไถมารับจ้างดึงนะครับ ประมาณที่ผมสอบถามประมาณ หมื่นกีบมั้งครับ เท่าที่คนบอกมานะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย ผมไม่เห็นรถนะ แต่ผม ติดอยู่ตรงนี้คนเดียว ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็เลยไม่อยากให้ฝนมันตกนะครับ ขออภัยนะครับ ที่ รถไถ รับจ้างลากรถนะครับ ประมาณแสนกีบนะครับ เมื่อกี้ผม พูดผิดนะครับ อันนี้แล้วแต่ตกลงด้วยนะครับ แต่ที่ผมสอบถามประมาณแสนกีบนะครับ ถนนก็จะเป็น ดิน บ่อเป็นบ่อเป็นหลุมอะไรเงี้ยตลอดทางนะครับ ทำเวลาไม่ค่อยได้เลยครับ ขับได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะมาติดลมกันนะครับ ขาไปนะครับมี ติดอยู่สองคันนะครับ เดี๋ยวขากลับไปติดสามคันนะครับ เดี๋ยวมาดูตอน ขากลับนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาถึงสะพานที่สองแล้วครับ และทางจริงๆไกลนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถจะถ่ายหมดได้ครับ อันนี้เราก็จะผ่านหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าหมู่บ้านนี้เขาจะออกทางปากซองหรือว่าออกทางอัตตปือเหมือนกันนะครับ มีหมู่บ้านนี้มีร้านค้านะครับ ใครหิวน้ำก็มีมีร้านขายของอยู่ขายน้ำขาย ของชำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แวะซื้อได้ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ เน็ตที่ผมซื้อมาจาก ลาวเนี่ยครับ มาถึงป้ายเมื่อกี้นะครับ ต้องสังเกตนะครับว่า ป้ายมันจะแอบแอบอยู่ต้นหญ้ามันสูงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องต้องสังเกตดีๆนะครับ จะอยู่ซ้ายมือตลอดนะครับ วิ่งมาไกลตรงนี้ก็ ท้อเหมือนกันนะครับว่าจะถึงก็ดีมันค่อนข้างไกลระยะทางดินนะตอนนี้ครับป้ายจะซ่อนในหญ้านะครับอันนี้เป็นทางเข้านะครับจะเขียนว่าประมาณสี่กิโลนะครับน้ำตกแซพะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นทางเข้าทางเก่านะครับถ้าเข้าทางใหม่จะต้องเลยไปอีกนะครับ มาถึงป้ายตรงนี้นะครับ เอ่อที่เป็นสามแยกนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายอันนี้ไปน้ำตกแซปองไลนะครับถ้าเลี้ยวขวาเราจะไปน้ำตก แซพะนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายไปน้ำตกแซปองไลก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาแซพะ ทีหลังนะครับ ทางเข้าไปน้ำตกแซปองไลเนี่ยทางแคบนะครับแล้วก็มีต้นไม้ล้มต้องลอดใต้ต้นไม้ต้นไม้ขวางทางเลยครับต้องเอามีดไปด้วยนะครับ แล้วทางค่อนข้างแคบผมแล้วผมว่าเปลี่ยวนะครับอันนี้คือทางที่ผมจะใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะครับ ถ้ามาคนเดียวมันมันมันจะ ก็หลอนๆเหมือนกันครับ อันนี้พอผมมาถึง ใกล้ๆน้ำตกแล้วผมก็ใจชื้นหน่อยนะครับตรงนี้นะครับผม มาตรงน้ำตกคันนี้คันเดียวเลยนะครับไม่ไม่มีรถคนอื่นเลยนะครับมีผมอยู่คนเดียวเลย รถไปไม่ถึงน้ำตกนะครับก่อนต้องจอดตรงลานข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ
จอดตรงนี้ อ่ะ ผมมาถึงแล้วครับ น้ำตกแซปองไล สวยมากครับ ใหญ่มาก โอ้อลังการมากครับ ลองมาสักครั้งครับ สุดยอดเลยแต่เข้ามาโคตรไกลครับหกสิบเจ็ดสิบโลครับจากถนนใหญ่ครับ ทางก็ เป็นแบบ ป่าแล้วก็ เปลี่ยวๆเหมือนกันนะครับ ใครใจถึงก็มาครับผม
สักพักหนึ่งผมก็กลับออกมานะครับ เพื่อจะไปน้ำตกแซพะนะครับ จากแยกที่แล้วที่เรา มาตรงมาเลยนะครับ เราจะมาน้ำตกแซพะนะครับ เอ่อ น้ำตกสองน้ำตกเนี่ย ผมว่าน้ำตกสำหรับส่วนตัวของผมเซพะสวยกว่าและมาง่ายกว่านะครับ แต่ว่า เรามาข้ามประเทศมาเราก็อยากมาสองที่นะครับ ทั้ง แซพะเซปองไลนะครับ พอขับมาตรงนี้ป้ายจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ทางน้ำไตน้ำตกแซพะนะครับ ตรงนี้ผมว่าเขา น่าจะทำเป็นเชิงธุรกิจมากกว่า เพราะว่ามี เอ่อลาดยางแล้วก็มีเสาไฟอะไรพวกนี้ครับ ลงไปข้างล่างก็จะมีเหมือน ซิปไลน์เก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงทางลงน้ำตกผมเห็นรถของชาวลาวประมาณ สองสาม คันนะครับ ลงไปจะมีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ แค่ขับอยู่ไกลๆตรงนี้ครับเห็นว่าอลังการมากเลยครับ
น้ำไม่เยอะจริงว่ะ เยอะเกิน
เดี๋ยวผมจะขับรถไปจอดให้ถึงข้างล่างนะครับ จะไปขอถ่ายรูปเท่ๆซะหน่อย
ตอนนี้ผมถึงน้ำตกแซพะนะครับ โอ้โห ใหญ่กว่าแซปองไลเยอะมากครับ โคตรอลังการเลยครับ มาง่ายกว่าด้วยครับ ใหญ่มากๆ โคตรใหญ่ต้องมาครับ ต้องลองมาสักครั้งครับ
นั่งชมน้ำตกอยู่สักพักผมก็ต้องกลับแล้วครับ เวลานี้ก็ประมาณบ่ายสามกว่าแล้ว กว่าจะออกไปถึงปากซองนี่ไม่แน่ใจว่าจะห้าโมงครึ่งหรือหกโมงแล้วมั้งครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้จองโรงแรมไปด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่เต็มเพราะว่าผมมาวันธรรมดาครับ น่าจะพอหาได้อยู่ ผมเล็งไว้ที่โรงแรมปากซองแดนงามนะครับ ส่วนใหญ่คนมาเที่ยวก็จะมานอนที่นี่กันนะครับ พวกคณะคาราวานอะไรนะครับ เดี๋ยวออกไปแล้วผมจะไปลองดูว่าจะมีที่พักหรือเปล่าออกมาจากน้ำตกไม่ทันไรก็ฝนตกแล้วครับ ทางมันเป็นดินก็จะลื่นเลยนะครับ ทีนี้เราจะค่อมร่องอะไรไม่ค่อยได้ รถจะลื่นนะครับ ก็เลยต้องช้ากว่าเดิมอีกเดินทาง ซึ่งผมจะกังวลตรงที่จุดที่รถติดลมบ่อยๆซะมากกว่าครับ ฝนตกนี้เด็กๆมาเล่นน้ำท่าทางจะสนุกนะครับเนี่ยตรงนี้เรามาถึงสะพานที่สองจากทางที่เขาเข้ามาแล้วครับ ก็จะเจอเนินนี้อันก็จะลื่นๆนิดนึงนะครับ เพราะมันขึ้นเนินนะครับ ทางมันเป็นดินนะครับ เรามาถึงจุดที่มี รถ หกล้อสิบล้อติดลมอยู่ตอนแรกนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็นสามคันแล้วนะครับ ซึ่ง น่าจะกู้ออกไปยากอยู่เพราะว่าฝนตกลงมาใหม่ ซึ่งผมเองก็ไม่อยากติดนะครับ เพราะว่า เราเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ อยากจะมาอยู่อะไรข้างทางอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็มาถึงจุดที่บอกว่ารถจะมาลื่นมาติดลมกันแถวนี้บ่อยๆนะครับ อันนี้เราให้ รีโวเจ้าถิ่นนำไปก่อนครับ จะสังเกตได้ว่ามอเตอร์ไซค์ด้านหน้ามันจะลื่นมากใส่ไปใส่มา ซึ่งผมจะคอยให้รถกระบะพ้นไปก่อนแล้วจะวิ่งไปทีเดียวนะครับ ไม่อยากจะไปจอดตรงนั้นนะครับ อ่าพอรถกระบะพ้นไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ เดินทางต่อครับ อยากจะขับ ทีเดียวให้พ้นไปเลยนะครับ ไม่อยากมาหยุดตรงทางลื่นๆนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ด้านหน้าผมก็ยังตุบปัดตุบเป๋นะครับ รอให้เขาพ้นไปนิดนึงเราจะขับออกไป หลังจาก จุดเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เรามาถึงเนินที่จะเจอสะพาน ที่เราเข้ามาทีแรกได้แล้วครับ พอข้ามสะพานนี้ไปก็จะเป็น ทางลาดยาง ที่ผุพังแล้ว แต่ก็ยังดีกว่า <laughs> เป็นที่ดินตรงนี้มันลื่นๆแล้วครับ ได้ง่ายกว่า เราทำเวลาได้เร็วกว่านะครับ
ตอนนี้เราออกมาได้ครึ่งทางแล้วครับ จากน้ำตกครับ ฝนตกตลอดครับ ทางเละมาก โคตรเละ ดูรถฮะ โอ้โห ทำไมลาวต้องใช้โฟร์วีลเนี่ยดู ดูว่า อย่างเละ โอ้ นี่ผมผ่านตอนทางเละมาแล้วครับ รถสายไปสายมา
รถ บรรทุกนี้เขาก็จอดรอถนน
ยอด
ให้หมาดๆก่อนนะครับ อ่าพอเราออกมาก็จะเป็นถนนแบบนี้ครับ ถนนลาดยางที่เก่าๆแล้ว แล้วเราขับในลาวเนี่ย เราก็จะเจอวัวเจอแพะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เราว่าต้องระวังนะครับ ถ้าขับมาเร็วเราจะอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปที่โรงแรมเลยนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมปากซองแดนงามนะครับ คืนนี้ผมจะพักที่นี่นะครับ โรงแรมระดับ สามดาวสี่ดาวนะครับ แต่ว่าวันนี้คนน้อยมาก เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาครับ เรามาดูห้องพักกันครับ ที่โรงแรม ปากซองแดนงามนะครับ คืนนี้ผมจะพักที่นี่นะครับ ห้องดูดีเลยครับ มีอุปกรณ์ ให้ครบเลยนะครับ มีตู้ มีระเบียงด้วยนะครับ ดูห้องน้ำครับ มีที่อาบน้ำ อันนี้เครื่องใช้นะครับที่เขามีให้นะครับ ก็ อันนี้ผมได้ราคาไม่ถึงพันบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครอยากมานอน ที่จอดรถกว้างครับ มีห้องอาหารสะดวกสบายครับ
น้ำตกเซพะเซปองไลนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ เผื่อคิดว่ามาได้ก็ลองมาดูผมว่าก็สวยดีนะครับ อี พี นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามดูครับว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อของเรานะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ